มีปลาดุกย่างก็อยากกินลาบปลาดุก ข่อยก็แล่นเข้าไปในหมู่บ้านพุ้นล่ะพี่น้อง ร้านค้าพ่อใหญ่รองแม่ใหญ่สีทาพุ้นล่ะ เป็นร้านค้าประจำหมู่บ้าน เหลียวไปเห็นแต่ลาวปิ้งปลาดุกควันถวดถวด เสียงมันปลาดุกย่อยใส่เตาดังแชะแชะ เอาคือเป็นตาแซ่บแท้ซั้นเด้ <laughs> ได้ปลาดุกย่างมาแล้วก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นในคลิป แบบว่าเพิ่นเอามีดทุบปลาดุกเป๊ะๆ แล้วก็หูดก้างออกแบบง่ายๆ บัดเจ้าของมาเฮ็ดทุบเป๊ะๆ คือเพิ่นอยู่ แต่ว่าตอนหูดมันคือหูดยากแท้ล่ะ จนหัวปลาดุกข่อยหลุด <laughs> หูดเอาก้างใหญ่มันออกแล้ว บาดทีนี้ข่อยก็สิเอาก้างช่วงท้องมันออกนำ ก็สิเป็นแผงหลังมันนั่นแหมพี่น้อง ข่อยก็สิเอาออกนำคือกัน ส่วนหนังมันข่อยบ่เอาออกเด้อ ข่อยคิดว่าหนังมันมันแล้ว แล้วข่อยก็สิสับสิฟักให้มันมุ่นๆ พุ้นล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่หม้อน้อยๆ นั่นล่ะ สิไปตั้งไฟเด้บัดทีนี้ ไปฮอดแล้วเปิดไฟดังตับขึ้นแล้วก็บาดทีนี้เฮาก็เติมน้ำหยอดน้ำลงไปนำ เฮ็ดพอเอาเจาะนี่ล่ะ คนๆๆ ให้มันเดือดๆ แหน่จักหน่อย เฮาก็สิมาปรุงเครื่องเลยเด้อบัดนี้ ก่อนข่อยสิปรุงเครื่อง ข่อยก็สิมาเตรียมสมุนไพรเครื่องหอมซะก่อนพี่น้อง ได้ตะไคร้นี่ล่ะ หัวสิงไคมาจักหัวหนึ่ง ทุบเป๊ะๆ แล้วก็สับๆ ข่าพร้อม บัดทีนี้ข่าข่อยก็สิทุบเป๊ะๆ แล้วก็สับๆ ให้มันมุ่น หัวหอมแดงนำเด้อพี่น้อง ใส่หัวหอมแดงข่อยสิซอยเอา แล้วก็กระเทียมมื้อนี้ข่อยใส่เป็นกระเทียมจีนมันจั่งกีบใหญ่ <laughs> ข่อยก็สิซอยคือกัน แล้วก็ใบบักกูดสองสามใบข่อยสิทับๆ กัน แล้วบัดทีนี้ข่อยสิม้วนๆ แล้วก็หั่นฝอยเอาเลยน่ะนะ หั่นน้อยๆ เด้ มันจั่งงาม <laughs> บาดนี้ก็สิซอยผักชีใบเลื่อยที่ข่อยเก็บมาแต่หลังบ้านนี่ล่ะ ซอยๆ ตื่มเข้าไปให้มันเพิ่มความหอมเข้าไปอีก เอาแล้ว แล้วก็ใส่ต้นหอมนำอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ถ้าขาดต้นหอมมันก็บ่คือเนาะ ต้นหอมข่อยก็สิซอยๆ เล็กๆ คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาตื่มเข้าไปให้มันหอมๆ ไปเลย ผักนางอ่างหญ้าซุอย่างซุแนวเตรียมพร้อมแล้ว บัดนี้ย่อหม้อปลาดุกมาปรุงเครื่องได้เลย ใส่พริกป่นพริกผงเฮานี่ล่ะลงไปก่อน ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้องเอ๋ย ต่อมาขาดไม่ได้ก็คือผงนัว และที่สำคัญมื้อนี้ข่อยบ่ใส่น้ำปลาเด้อ ข่อยสิใส่ปลาร้าเชฟไพฑูรย์นี่แหละ ข่อยว่ามันนัวดีน่ะนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งแน่ล่ะ คนๆ ใส่หยอดลงไปสักครึ่งทัพพีหรือ 1 ทัพพีตามใจชอบไปเลย แล้วก็บีบมะนาวลงไปอีกเปียงสองเปียง แล้วก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้แม่พี่น้องลงไปเลย บัดทีนี้ก็คนๆ ตัวเลยตัวรวยเอาเลย <laughs> อย่าลืมซิมเด้อ ซิมเอาที่รสชาติเจ้าของมักเด้อล่ะ อย่ามาเอารสชาติที่ข่อยมัก <laughs> ข่อยมักแล้วข่อยก็ขวดใส่จานนั่นแหล้วพี่น้อง เหลียวเบิ่งจานปลาดุกข่อยคือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าลุงชาติลาวว่าผักมันน้อยโพด เห็นอยู่ เห็นผักกะเสดอยู่ข้างฮั้วข้างสวน เดี๋ยวถ่าจักคราวอย่าฟ้าวกินเด้อ สิไปเอาผักกะเสดมาก่อน ไปฮอดก็เอาไม้กองมาพี่น้อง ได้มาง่าหนึ่งหักมาแล้ว ได้แต่หน่วยกะเสดนั่นกำหนึ่งว่าติ ได้ผักกะเสดมาแล้วก็มาล้างซะก่อน เอาพร้อมกินละเด้บัดนี้ มา มา ลุงชาติมานั่งข้างๆ ข่อยนี่ล่ะ ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำเบ๊ะลงไปในถ้วยลาบปลาพี่น้อง ผักกะเสดปอกออกมาแล้วก็หูดเข้าไป <laughs> สมาเข้ากันแฮงแท้พี่น้อง ผักกะเสดกับลาบปลาดุกแหม <laughs>